ผมและข่าวไวไทยนิวพาไปย้อนรอยเส้นทางความรักของหมอนิ่มกับเอ็กซ์จักรกฤษณ์ พานิชผาติกรรมอดีตนักกีฬายิงปืนทีมชาติไทยนะครับเส้นทางรักเนี่ยค่อนข้างที่จะ หวานชื่นพอสมควรครับก่อนที่จะเกิดเหตุอุกอาจโศกนาฏกรรมนะครับการสังหารโหด นายเอ็กซ์จักรกฤษณ์นะครับที่มีแม่ยายอย่างนางสุรางซึ่งเป็นแม่ของหมอนิ่มหรือว่าแพทย์หญิงนิธิวดีเนี่ยเป็นผู้บงการอยู่เบื้องหลังซึ่งวันนี้เนี่ยในด้านคดีความก็สิ้นสุดไปเป็นที่เรียบร้อยในชั้นศาลฎีกานะครับโดยมีการยกฟ้องหมอนิ่มในคดีการจ้างวานฆ่าและพิพากษาลดโทษแม่ของหมอนิ่มนะครับเหลือจำคุก 25 ปีส่วนมือปืนและก็คนขับรถจักรยานยนต์เนี่ยครับมีคำพิพากษาให้จำคุกตลอดชีวิต นะครับพร้อมกับทางด้านทนายอีทซึ่งเป็นผู้ตัวกลางในการจ้างวานฆ่ามือปืนนะครับเส้นทางรักของทั้งคู่นะครับต้องบอกว่า เอ็กกับหมอนิ่มนะครับ หรือว่าแพทย์หญิงนิธิวดีผู้เจริญยศนะครับชื่อเล่นชื่อว่าหมอนิ่มเนี่ยปัจจุบันเนี่ยอายุ 41 ปีครับเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านความงามครับแล้วก็เป็นผู้ที่คิดค้นครีมบำรุงหน้านะครับผ่านการอบรมจากประเทศเกาหลีนะครับสูตรหน้าใส Beauty Angel เปิดคลินิกส่วนตัวชื่อว่าบ้านหมอนิ่มคลินิกเวชกรรมครับมีประกาศนียบัตรรางวัลการันตีผลงานเนี่ยมากมายเลยทีเดียวนะครับ หมอนิ่มพบกับเอ็กซ์จักรกฤษณ์ครั้งแรกที่ร้านทำเล็บครับและก็หมอนิ่มเนี่ยแอบปลื้มเอ็กซ์นะครับมาตั้งแต่ตอนที่เขาเนี่ยเคยให้สัมภาษณ์รายการเจาะใจ ในความรู้สึกของหมอนิ่มเนี่ยเอ็กซ์เป็นผู้ชายที่เท่ครับและทั้งสองเนี่ยได้มีการคบหาดูใจกันนะครับแต่งงานแล้วก็ใช้ชีวิตคู่ร่วมกันในปี 2550 นะครับไม่ได้จดทะเบียนสมรสด้วยกันนะครับมีบุตรด้วยกัน2คนชื่อเด็กหญิงชมชนกและก็เด็กชายปลกรักษานะครับ กว่าจะมีลูกคนแรกได้นะครับต้องบอกว่าทำกิฟเกือบ 20 ครั้งนะครับเพราะว่าฝ่ายชายเนี่ยอยากมีลูกมากเงินที่หามาได้ก็มาลงที่ลูกทั้งหมด แต่แท้งลูกคนที่3ไปครับในตอนนั้นเนี่ยมีเรื่องทะเลาะตามประสาสามีภรรยานะครับและฝ่ายสามีเนี่ยตามง้อ และตั้งชื่อลูกไว้แล้วว่าน้องอภัยกันนะครับ ความขัดแย้งเกิดขึ้นอย่างหนักเมื่อเดือนกรกฎาคมปี 2556 ครับเหตุเป็นเพราะว่านายเอ็กซ์เป็นคนที่อารมณ์ร้อนนะครับแล้วก็มีความมั่นใจในตัวเองสูงมากหมอนิ่มไปแจ้งตำรวจครับเรื่องการทำร้ายร่างกายและก็คดีแย่งชิงทรัพย์ใช้ปืนข่มขู่ที่บ้านพักทำให้นายเอ็กซ์จักรกฤษณ์เนี่ยถูกขังในเรือนจำทหารก่อนที่จะได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวนะครับ และเอ็กซ์เนี่ยเคยได้ขอความช่วยเหลือกับทางมูลนิธิปวีนาให้ช่วยเหลือให้ครอบครัวเนี่ยกลับมาปองดองกันอีกครั้งหนึ่งครับตอนนั้นนายเอ็กซ์พูดครับว่าผมอยากพูดถึงภรรยาที่อยู่ด้วยกันมา7 ปีอยากให้นางปวีนาเนี่ยที่เป็นตัวแทนผู้หญิงทุกคนเป็นคนกลางระหว่างผมกับภรรยาให้เกิดความปรองดองกันแม้จะต้องคุกเข่าคลานไปกราบผมก็ยอมพร้อมรับผิดทุกอย่างพร้อมจะให้ครอบครัวกลับมาเป็นเหมือนเดิมอยู่ที่นางปวีนาว่าจะให้ครอบครัวกลับมาเป็นเหมือนเดิมหรือจะทำให้ครอบครัวแตกแยกชีวิตที่ผ่านมาให้อภัยทุกคนไม่ขอสร้างความแตกแยก ภายหลังจากจบคดีนี้ด้วยดีนะครับเอ็กกับหมอนิ่มก็คืนดีกันและเอ็กได้รับการประกันตัวออกมาทว่าหลังจากนั้นก็เกิดคดีความขึ้นอีกนะครับเมื่อเอ็กได้ไปแจ้งความกับหมอนิ่มในข้อหาลักทรัพย์มูลค่ากว่า60ล้านบาทจนหมอนิ่มเนี่ยไปยื่นหนังสือต่อกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพนะครับเนื่องจากว่ารู้สึกว่าตนเองเนี่ยไม่ปลอดภัยหวั่นจะถูกสามีทำร้ายร่างกายทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งคู่เนี่ยระหองระแหงและเริ่มรุนแรงขึ้นเรื่อยๆตั้งแต่ นาทีนั้นนะครับ กระทั่งวันที่ 19 ตุลาคมปี 2556 เอ็กซ์จักรกฤษเนี่ยนะครับถูกลอบยิงเสียชีวิตขณะขับรถไปรับประทานอาหารค่ำกับลูกๆและภรรยานะครับจนเสียชีวิตนี่นะครับก็เป็นเรียกได้ว่าเส้นทางรักเนี่ยก็แรกๆก็หวานชื่นนะครับพอพักหลังก็ เกิดอาการหวานอมขมกลืนนะครับที่ระหองระแหงแล้วก็ทะเลาะกันตามประสาสามีภรรยาแต่ค่อนข้างหนักและรุนแรงขึ้นมาเรื่อยๆจนกระทั่งนำไปสู่ชนวนเหตุโศกนาฏกรรมการสังหารนายเอ็กซ์จักรกฤษลงนะครับซึ่งคดีนี้ก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยอย่างที่ผมได้รายงานไปก่อนหน้านี้แล้วครับข่าวไวไทยนิวครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ